สวัสดีค่ะ วันนี้ครูนกจะมาแนะนำวิธีการออกแบบภาพลอยกระทงกันนะคะ อ่า ประเพณีลอยกระทงก็ต้องมีกระทง มีวัด มีพลุ มีอะไรต่างๆ มีคนมาลอยกระทง เห็นป่ะคะ มีน้ำ มีพื้นดิน วิธีการวาดเราจะวาดอย่างไรนะคะ ให้สวยงาม เห็นไหม มีรูปต่างๆเนี่ย อ่า อันนี้เป็น ช่วยลดภาวะโลกร้อนนะคะ อันนี้ อาเซียน เห็นป่ะ รูปอาเซียน อ่ะ วันนี้เราจะมาออกแบบภาพกระทงกัน นะคะ ภาพนี้ อ่ะ ก่อนอื่นเลยนักเรียนทำอย่างไรคะ นักเรียนก็ต้องเปิด Paint ขึ้นมาก่อนใช่ไหมอ่ะ นักเรียนก็คลิกโปรแกรม Paint มีใคร เปิด Paint ไม่เป็นมีไหมคะ อ่ะ คลิก Paint ขึ้นมา เสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนดู นักเรียนมาที่คำว่า View อ่ะ ดูชัดเจนไหม มองนะคะ ตรงนี้มันจะมีคำว่า Home กับ View ให้คลิกคำว่า View นะคะ จะเจอหน้าจอนี้ นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้มาเลือกคำว่า Ruler Ruler คือกำหนดไม้บรรทัดขึ้นมานะคะ ปกติถ้าเราไม่คลิกมันก็จะไม่มีแถบไม้บรรทัดเห็นยังให้นักเรียนคลิก ruler เสร็จแล้วมันก็จะมีร้อย สองร้อย สามร้อย เห็นไหมคะที่ไม้บรรทัด หรือเราจะตั้งทาง แปดร้อยคูณหกร้อยนะคะ ด้านบน แปดร้อย นะคะ ด้านซ้าย หกร้อย นะ อ่า นักเรียนก็ขยับตรงนี้นะคะ มองตรงนี้ขยับขึ้นขยับลงได้ เอาให้พอดีนะคะ แปดร้อย หกร้อย เดี๋ยว มือนิ่งๆนิดนึง อ่า ได้ละ ตรงนี้นักเรียนสังเกตเห็นไหม ตรงนี้จะได้ แปดร้อย หกร้อย เห็นปะคะ กำหนดหน้าจอ อ่า เมื่อได้แล้วเรากลับมาที่หน้าจอโฮมใหม่ มันก็จะมีเครื่องมือให้เราเลือกใช้เหมือนเดิมนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะทำงานเราจะเซฟก่อน วิธีการเซฟนักเรียนก็กดลูกศรลงตรงนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วมาที่คำว่า Save As นะคะ นักเรียนเห็นไหม ทำตามขั้นตอนครูนะ กด Save As มันจะขึ้นหน้าจอนี้นะคะ คราวนี้ตำแหน่งนี้จะเป็นห้องใครไม่ทราบ เดี๋ยวลองดูกัน อ่ะ ใครตามไม่ทันนะคะ ดูใหม่ กดตำแหน่งนี้ แล้วตามด้วยตำแหน่งนี้ ทันไหมคะ กดปุ่มนี้ เห็นยัง กดลูกศรลง แล้วมาที่คำว่า Save As นะคะ หนึ่ง สอง มองตัวเลขให้ดีๆนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้หน้าจอนี้ใช่ไหมคะ คราวนี้นักเรียนทำตามขั้นตอนตามลำดับเลยนะคะ หนึ่ง คลิก scroll bar เห็นไหมมันจะมีแถบเลื่อนอยู่ นักเรียนเลื่อนลงมาหาคำว่า Data D Data D อยู่ใน คอมพิวเตอร์นะคะ ถ้าใครไม่เจอก็คลิกที่คอมพิวเตอร์ก่อนนะคะ จะเจอ Data D นะคะ พอ Data D เสร็จเรียบร้อย นักเรียนคลิกเลย คลิกเสร็จมันจะขึ้นมาตำแหน่งนี้ อ่า นักเรียนดูนะ พอเราคลิกคำว่า อ่า Data D Data D มาตำแหน่งนี้ละ ตรงนี้ยังไม่มีใช่ไหมคะ คราวนี้พอ Data D เสร็จเราจะหาแฟ้มของเรา เช่น เราอยู่ห้อง สามสอง นะคะ แล้วก็เป็น พี สามสอง ก็ดับเบิลคลิกเข้าโฟลเดอร์ของเราก่อนนะคะ ใครเป็นห้องอะไร พี สามสาม สามสี่ แล้วแต่นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าโฟลเดอร์ตัวเอง แล้วก็จะปรากฏตรงนี้ ใช่ห้องของเราหรือเปล่าดูให้ดีๆนะคะ อันนี้เป็นห้องของ สามทับสอง นะคะ แต่ถ้าเป็นห้องของเราต้องดูเป็นห้องของเรานะคะ อ่า สามทับสาม ก็ต้องเป็น พี สามสาม สามทับสี่ ก็คือ พี สามสี่ ใช่ไหมคะ ดูให้ดีนะ ตรงนี้ผิดไม่ได้เลยนะ ดับเบิลคลิกตรงแฟ้มเหลืองๆเนี่ยนะคะ คลิกสองครั้งไวๆนะคะ เรียกว่าดับเบิลคลิกนะคะ คลิกสองครั้งไวๆ จะปรากฏตำแหน่งนี้นะคะ เห็นนักเรียนเห็นข้อหนึ่ง ดูตำแหน่งครูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ส่วนใหญ่แล้วตำแหน่งนี้ไม่ผิดกันนะคะ พอมาดูข้อที่ห้า ให้นักเรียนลบชื่อเก่าออกนะคะ เปลี่ยนเป็นกระทงตามด้วยเลขห้องแล้วตามด้วยเลขที่นะคะ ห้องนี้เป็นห้อง สามทับสอง ใช่ไหม กระทง สามสอง ลบหก อ่า ถ้าเป็นห้อง สามสาม ก็กระทง สามสาม ลบหก ลบเจ็ด ลบแปด แล้วแต่นะคะ เลขที่เท่าไหร่ ตัวสุดท้ายคือเลขที่นะคะ อ่า เดี๋ยวไม่ชัดเจน ครูเขียนให้เลยเลขที่ ชัดไหม อ่า เลขหกนี่คือเลขที่นะคะ เห็นยัง ตรงนี้ ใครยังมองไม่เห็นอีกมีไหมคะ อ่า นี่คือเลขที่ของเรานะคะ อย่าให้ผิดนะ อย่าไปลอกเลขที่หกนะ อันนี้ครูทำให้เลขที่หกคนเดียว อ่า พอพิมพ์ชื่อแฟ้มเสร็จนะคะ ให้นักเรียนเปลี่ยนชนิดของแฟ้มเนี่ย Save as Type นะคะ เป็นชนิดของแฟ้ม ให้คลิกลูกศรลง มันจะมีให้เลือกมากมาย ให้นักเรียนเลือก ยี่สิบสี่ บิตนะคะ ปกตินักเรียนจะเป็น พี เอ็น จี อยู่ใช่ไหมตรงนี้ ให้นักเรียนแก้นะคะ กดลูกศรลงเลือก ยี่สิบสี่ นะ มันจะได้เหมือนเหมือนกันนะคะ แล้วก็กดคำว่า Save นะคะ อ่า เดี๋ยวมีปัญหาอะไร เดี๋ยวครูเปิดให้อีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวรีเพย์ให้อีกรอบนึง เสร็จเรียบร้อยแล้ว ชื่อแฟ้มนักเรียนจะปรากฏตรงนี้ มีเลขห้องเลขที่ชัดเจนอยู่ตรงนี้ก็คือกระทง สามสอง แล้วก็ตามด้วยเลขที่ของนักเรียนใช่ไหมคะ หรือว่าเลขห้องนะคะ เลขห้องต่างๆของนักเรียนอยู่ตรงนี้ แล้วก็เลขที่นะคะ ใครอ่า พอมีคืออ่า มีชื่อแฟ้มของเราขึ้นมาตำแหน่งนี้แล้ว นักเรียนสามารถที่กดปุ่มนี้นะคะ แล้วเลือกคำว่า save ได้เลยนะคะ มันก็จะเซฟข้อมูลใหม่เข้าไป คือเราวาดรูปเพิ่มอะไรเข้าไป มันก็จะเซฟให้นะคะ ต้องเซฟทุกครั้งนะคะ เหมือนเรามีกระเป๋าตังค์อะลูก ซื้อกระเป๋าตังค์มาใหม่ๆ ยังไม่มีอะไร เราใส่ตังค์เข้าไปใช่ไหมคะ เป็นเหรียญอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่รูดซิปบางทีเราหยิบกระเป๋าเทออก มันก็ร่วงใช่ไหมคะ เรารูดซิปปิด เวลาเราหยิบ อ่า เทออกก็ไม่ร่วงใช่ไหมคะ ก็ยังอยู่ในกระเป๋าของเรานะคะ อ่า อย่าลืมทุกครั้งต้องทำการเซฟนะคะ ไม่ add แล้วนะคะ ครั้งแรกเรา save as คือตั้งชื่อใหม่นะคะ แต่ถ้าใครเซฟชื่อผิดก็ใช้ save as แล้วหรือนักเรียนจะกดตรงนี้ก็ได้นะคะ นี่ปุ่มนี้เซฟได้เหมือนกันนะคะ ไม่ต้องไป หนึ่ง สอง กดตัวนี้เลยนะคะ เป็นรูปแผ่นดิส อันนี้เป็นแถบเครื่องมือลัดนะคะ แถบเครื่องมือด่วนใช้งานได้เลยนะคะ เซฟ อ่า พอเราเซฟเสร็จแล้ว คราวนี้เราจะมาวาดรูปกัน อ่า สมมุติว่าครูเซฟเสร็จแล้วเป็นรูปพื้นนะคะ อ่า ครูเปิดก่อน อ่ะ ครูจะแนะนำวิธีการวาดนักเรียนจะใช้ แปรงก็ได้นะคะ แปรงพู่กันเนี่ย หรือจะใช้ดินสอก็ได้ สมมุติว่าครูจะใช้ดินสอ ครูจะวาดเป็นพื้นดิน พื้นดินครูจะใช้สีน้ำตาล ครูก็เลือก edit เนี่ย สามารถไล่สีตรงนี้ได้ เห็นไหมคะ อ่า เข้มก่อน เข้มไปอ่อน ครูก็ใช้ดินสอสีเนี่ย ลากปื๊ด อย่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วครูก็ไปป่องสีเทสีใส่ อ่า ต่อไปครูก็ไปเลือกดินสอใหม่ แล้วเลือกสีอ่อนขึ้น โอเค แล้วครูก็ทำเป็น เป็นชั้นๆนะคะ อ่า ไล่สี อ่า แล้วก็เทสีใส่นะคะ เห็นไหมง่ายไหม อันนี้ครูใช้เป็นดินสอ หรือนักเรียนจะใช้เป็น พู่กันก็ได้นะคะ พู่กัน อ่า แล้วก็เทสีใส่ อ้าว สีรั่ว ย้อนกลับ นักเรียน ปิดให้สนิทนะคะ อ่ะ ต่อไปพื้นน้ำก็เหมือนกัน นักเรียนก็ไปเลือกสีฟ้านะคะ เอาฟ้าเข้มฟ้าอ่อนแล้วแต่นักเรียน สมมติเอาเข้มก่อนนักเรียนก็ลากอย่างนี้ อันนี้คือไล่สีนะคะ นักเรียนก็เทสีใส่ อ่า ต่อไปไล่สีอ่อนขึ้น นักเรียนใช้สีเดิมเนี่ย ไปที่ edit เนี่ย มันก็จะไล่สีอ่อนขึ้น อ่า แล้วก็ลากเลย แล้วก็เทสีใส่ เห็นยัง สวยไหม อันนี้คือการไล่สีนะคะ นักเรียนอาจจะชั้นมากกว่านี้นะคะ เวลามันมีน้อยครูก็เลยแนะนำอย่างนี้นะคะ น้อยหน่อย อ่า เสร็จแล้วเทสีใส่ อ่า ส่วนท้องฟ้าก็เหมือนกัน นักเรียนจะทำเป็นชั้นๆ หรือจะเทสีใส่ทีเดียวเลยก็ได้ แล้วแต่นะคะ อันนี้เป็นท้องฟ้า อ่ะ อันนี้เสร็จแล้วนักเรียนมันมีชื่อแฟ้มของนักเรียนเซฟไปแล้วใช่ไหมคะ มีชื่อกระทงอยู่นักเรียนก็กดแผ่นดิสมันก็จะเซฟให้นะคะ อันนี้เป็นภาพพื้น อ่า สมมุติว่าอันนี้ครูพื้นเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีชื่อตำแหน่งนี้ใช่ไหมคะ เห็นยางพื้นตามด้วยเลขห้องและเลขที่เรียนกดแผ่นดิสได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยกดรูปนี้นะคะ เห็นยาง หรืออีกวิธีหนึ่งกดตรงนี้ตามนี้ เห็นยาง ชัดไหม มีใครไม่เข้าใจไหมคะ อ่า ต่อไป พอเราได้ภาพพื้นเสร็จนะคะ เราจะเปิดอีก Paint หนึ่งนักเรียนก็ไปที่คำว่า Paint อีกรอบหนึ่งนะคะ คราวนี้ครูจะตั้งชื่อแฟ้มว่าภาพนะคะ นักเรียนก็ไป Save As ไป Data เอ่อ ตรงนี้มันมาที่ห้องของเราอยู่แล้วนะคะ นักเรียนสังเกตตรงนี้ให้ดีนะ ว่าใช่ห้องของเราหรือเปล่า ถ้าใช่ก็ไม่ต้องไป Data D แล้ว สามารถพิมพ์ชื่อแฟ้มตรงนี้ได้เลย เข้าใจไหมคะ อ่ะ คราวนี้เราจะตั้งชื่อตรงนี้ว่าภาพ สมมุติว่าไปห้องถูกแล้วนะคะ อ่ะ อันต่อไปภาพ แล้วก็ตามด้วยเลขห้องและเลขที่นะคะ แล้วก็ กำหนด อ่าสมมุติเซฟเสร็จแล้วเนี่ยภาพเดี๋ยวนะดูนะ ตรงนี้ต้องเป็น ยี่สิบสี่ ด้วยนะคะ ครูเซฟอ่าเซฟเสร็จเรียบร้อย อันนี้แสดงว่ามีแฟ้มอยู่แล้วนะคะ อ่ะคราวนี้ขั้นตอนการวาดภาพทำอย่างไร นักเรียนมีพื้นหลังแล้ว นักเรียนก็เอาวัดนะสมมติว่าครูตัดภาพวัด ภาพที่เราวาดไว้นะคะ เป็นองค์ประกอบเนี่ยวาดอีก Paint หนึ่งนะ ไม่ได้วาดหน้าจอเดียวกันนะคะ คนละ Paint กัน Copy เสร็จแล้วเราก็มาที่คำว่าพื้นนะคะ คลิกขวา ต้องมาที่ select ก่อนนะคะ คลิกขวาเลือกคำว่า paste อ่า เสร็จแล้วก็มาที่คำว่า select นักเรียนเลือก select นะ เลือกมาที่ transparent selection คลิกนะคะ อ้าว อันนี้มันย้อนอันนั้นไปแล้ว ย้อนกลับก่อน เออ ลืมไปตรงนี้ครูต้องตั้งชื่อเซฟว่ากระทงใช่ไหมอ่า ของนักเรียนเซฟชื่อว่ากระทงใช่ไหมคะ กดเซฟ คราวนี้เนี่ยนักเรียนวาดไม่เต็มจอ นักเรียนสามารถขยายโดยการทำแถบดำแบบเนี้ยทำแถบเลือกแล้วก็ลากปื๊ดมาอย่างนี้เลย เนี่ยมันก็จะเป็นสีเต็ม เห็นยัง อ่า ต่อไปเรากลับมาที่คำว่าภาพที่เราวาดองค์ประกอบ Copy มาใหม่ มาที่คำว่ากระทง อันนี้กระทงคือพื้นหลังของเรานะคะ เลือก select อย่าลืมนะ ต้องเลือก select ก่อน คลิกขวาเลือกคำว่า paste ดูให้ดีนะคะ paste อ่าพูดพร้อมๆกันนะคะ อ่า paste อ่า คลิก พอเราได้แล้วนะคะ ดูตรงนี้อีกนิดนึง บางคนมาเป็นสีขาวทึมอย่างนี้ ดูก่อนแบบนี้ใช่ไหม นักเรียนก็ต้องมาที่ select นะคะ เลือกใหม่ เลือกคำว่า transparent selection นะคะ คลิกให้มันมีเครื่องหมายถูก มันก็จะเป็นโปร่งใส เห็นยังนักเรียนก็จับย่อ แล้วก็จับมาวาง อ่า สมมติมีวัดมาแล้ว เสร็จแล้วเราต้องการอะไรต่อ เราก็กลับมาที่ภาพองค์ประกอบของเราใหม่นะคะ เลือกมา อ่า สมมติว่าครูอยากได้ต้นไม้ ครูก็มาตัดต้นไม้ คลิกขวา Copy แล้วก็มาที่ภาพอีกนะคะ กระทงของเรา คลิกขวา Paste อันนี้คือต้นฉบับของเราไว้ตรงไหนก็เลือกเอา ตำแหน่งตามใจชอบนะคะ ย่อขยายได้แล้วแต่นักเรียนปรับได้นะคะ ใหญ่ไปเล็กไปปรับให้เล็ก อ่า ใช้ลูกศรสองทิศทางเนี่ยปรับได้ อ่า พอดีครูวาดครึ่งเดียวครูก็เลยต้องชิดซ้ายหน่อย อ่า ต่อไปครูไปเอาอะไรต่อ อ่า สมมติว่าครูจะอยากอยากได้พลุ อ่า พลุก็ตัดครอบ คลิกขวาก๊อปปีนะคะ เสร็จแล้วมาที่กระทงใหม่ คลิกขวาเพจนี่พลุใหญ่มาก ใหญ่มากเราทำไงคะ ย่อ จับมาวาง คลิกขวา Copy หน้าจอนี้เลยก็ได้ คลิกขวา เพจนี่จะได้อันเล็กลง เห็นเปล่า ไม่ต้องมาเสียเวลา นักเรียนก็ย่ออีกนิดนึง ให้เล็กลงมั่ง ใหญ่มั่งนะคะ แล้วแต่ เนี่ย เราก็จะได้พลุสวยงาม สวยงามยัง อ่า พอได้พลุเสร็จองค์ประกอบเอาต่อไปเราต้องวาดอะไรต่อ วาดคนใช่ไหมอ่า ครูวาดไว้แล้ว นี่คนอยู่ไหน อ่า นักเรียนก็ตัดภาพคนมากำลังจะมาลอยกระทง Copy ก็มาที่ฉากของเรา เพจนี่คนมาแล้ว ตัวใหญ่มาก ย่อเล็กๆหน่อยนะคะ อยู่ใกล้ๆก็ทำตัวใหญ่ๆหน่อย ถ้าอยู่ไกลๆก็ทำตัวเล็กๆนะคะ นี่ อ่ากำลังอธิษฐานเลยอยากจะลอยละ อ่า ต่อไปกลับมาที่ภาพใหม่ โอ้นี่กำลังเดินมาลอยกระทงเลยนะคะ นักเรียนอาจจะตัด select แบบ freedom ก็ได้นะคะ ตัดใหม่ตัดใหม่ตัด อ้าว เสร็จเรียบร้อย คลิกขวา copy นะคะ แล้วก็คลิกขวา paste อ้าว ตัวใหญ่มาก นึกว่ายักษ์มานะคะ อ่า นักเรียนก็ทำย่อ อ่า เลื่อนมานี่ทำท่าเดินมาแล้ว เห็นยัง อันนี้คือองค์ประกอบเสร็จแล้วยังไม่มีกระทงเลย พระจันทร์ก็ยังไม่มี อ้าว ลองเลื่อนหาซิพระจันทร์ครูวาดไว้ดูไหนเอ่ย เออ เจอแล้ว ครูก็ตัดพระจันทร์ คลิกขวา copy นักเรียนต้องวาดไว้ก่อนนะคะ ถ้าไม่วาดแล้วมันก็ไม่มีนะคะ เออ อันนี้ครูวาดไว้แล้ว แล้วก็มาวาง อันนี้คือจัดฉากอะลูก เหมือนเอามาประกอบกัน ตรงนี้ยากไหมคะ พอเรามาวาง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 ครบแล้วมันก็จะได้ภาพเสร็จสมบูรณ์นะคะ สวยงามมาก อันไหนอะอ่ะ ตัวอย่างแบบนี้ นี่คือวางเสร็จเรียบร้อยละนะคะ พอนักเรียนเสร็จนักเรียนทำยังไงต่อ ชื่อแฟ้มมีแล้วอะไรเรียบร้อย กดอะไรเลย กดรูปแผ่นดิสเลย ยากไหมคะ ยากไหม ไม่ยากนะ เดี๋ยวใครมีปัญหาอะไรถามนะคะ เดี๋ยวครูเปิดทวนอีกรอบนึงนะคะ